สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ สามสิบ ปฏิบัติจนติดเพ่งจะทำอย่างไร ปุจฉา กราบนมัสการพระอาจารย์ เคยปฏิบัติผิดๆมาจนติดเพ่งครับ จะแก้อย่างไร จะทำอะไรก็เพ่งจนมึนศีรษะไปหมด อ่านหนังสือทำการบ้านยากมากครับ มันเอาแต่เพ่งอย่างเดียว มีสมาธิเรียนหนังสือได้น้อยมากครับ หลวงพ่อวิสัชนา หนูคงมีเรื่องอื่นๆอยู่ในหัวให้คิดให้เครียดอีกมากมายด้วย คงไม่ใช่เรื่องเรียนหนังสืออย่างเดียว โดยเฉพาะ เรื่องการทำกรรมฐาน หนูอย่าคิดว่าเป็นเรื่องง่าย เหมือนกับการเรียนหรืออ่านหนังสือ ถ้าเราเริ่มต้นผิดพลาด กรรมฐานจะกลับเป็นแรงส่งให้การทำภาวนากลายเป็นยาพิษไปเลย ดังนั้นก่อนทำต้องศึกษาหาข้อมูลที่ถูกต้องเสียก่อน ปัจจุบันนี้เรามีครูอาจารย์ท่านผู้รู้จริงให้คำแนะนำปรึกษาตามสื่อต่างๆมีอยู่ทั่วไป แต่การอ่านเอง ฟังเอง หรือเรียนแบบผู้ใหญ่ โดยการขาดความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงต่อความผิดพลาดมากๆ หนูควรไปขอคำปรึกษากับท่านผู้รู้จริงในวิธีการนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบพุทโธ ยุบหนอ พองหนอ สัมมาอรหัง หรือแบบเคลื่อนไหวก็ตาม เบื้องต้น หนูจะเริ่มแบบไหนก่อนก็ได้ แต่ต้องทำให้ถูกต้อง ยอมเสียเวลาไปพบกับท่านผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์มาก่อนเรา แล้วทดลองทำตามคำแนะนำ ด้วยความเข้าใจถูกต้องก่อน การที่เราจะรู้ว่าถูกต้องหรือผิดพลาด ก็สามารถพิสูจน์ได้ จากการปฏิบัติไป ปฏิบัติไป มันรู้สึกผ่อนคลาย ความคิดปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆลดน้อยลง รู้เนื้อรู้ตัวได้บ่อยขึ้น ทำเล่นๆ สบายๆ ไม่ตั้งใจมากเกินไป แต่ถ้าตั้งใจมากเกินไป จะเผลอเอาความตั้งใจนั้นไปบังคับจิต สะกดจิต เพื่อให้มันหยุดคิด ถ้าเป็นแบบนี้มันเริ่มผิดพลาดแล้วต้องถอยออกมา ส่วนหลวงพ่ออยากแนะนำหนู เจริญสติแบบเคลื่อนไหวมากกว่า เพราะมันง่ายๆ เบาๆ สนุกๆ ถ้าทำเป็น ตอนแรกๆ เธอเอาความตั้งใจที่เป็นสติ สมาธิที่เธอเข้าใจได้ เอาไปฝึกทำร่วมกับการออกกำลังกายที่เธอถนัด แต่ตั้งใจเสียใหม่ว่าเราจะเจริญสติสมาธิกับการออกกำลังกาย เริ่มทำท่านั้นๆ แบบช้าๆ เช่นการทำโยคะ ยกน้ำหนัก วิดพื้น วิ่งช้าๆ เป็นต้น แบบไหนก็ได้ที่เธอถนัด และบางครั้งมีเวลาก่อนนอน หรือตื่นนอน หรือหลังจากการฝึกสติ แบบออกกำลังกาย ก็ลองหัดนั่งสร้างจังหวะหรือเดินจงกรมดูบ้าง ทำสบายๆ ใหม่ๆ ไม่ต้องทำนาน แต่ให้ทำทุกๆวัน ตอนไหนนึกสนุกก็ค่อยทำ และนั่งทำที่ไหนก็ได้ ในท่าใดก็ได้ เริ่มต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การเจริญสติแบบนี้จะช่วยเธอได้มาก กติกาก็อย่าทำด้วยความอยาก อย่าหมกมุ่นแบบไม่เข้าใจ แต่ถ้าทำด้วยความเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรบ้างแล้ว ถึงทำมาก เราก็ไม่เรียกว่าหมกมุ่น แต่เรียกว่ามีศรัทธาและความเพียรเข้มแข็ง ลองดูใหม่นะหนู ถ้าทำแล้วมีปัญหา กรุณาเข้ามาถามใหม่ การที่ผู้ใหญ่เรามีปัญหา และความเครียดกับเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน บางท่านที่หาทางด้วยการแสวงหาความสงบทางจิตใจ เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา รายที่ทำถูกต้องและได้ผล ก็รู้สึกสงบ สบาย เมื่อเห็นเด็กๆเยาวชนมีความเครียด และความทุกข์แบบตนเองบ้าง ก็อดสงสารไม่ได้ อดที่จะแนะนำให้เด็กมาปฏิบัติไม่ได้ โดยพยายามเข้าไปชี้นำ อบรมสั่งสอน หรือแกมบังคับ ด้วยความปรารถนาดีที่ไม่มีปัญญา โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองบางคน ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านสามารถแนะนำเบื้องต้นได้ แต่ถ้าเกิดปัญหากับเด็ก ก็ต้องสามารถให้เขาเข้าใจได้ด้วย ขอเตือนผู้หวังดีมีเมตตาแบบขาดปัญญาเอาไว้ด้วย